สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแร็คท้ายแบบแข็งแรงมากนะครับทุกคน มันเป็นแร็คท้ายแบบบรรทุกของจริง ๆ เลยนะทุกคน เพราะว่ามันมีไอ้ตัวขาค้ำแล้วก็แร็คสไลด์ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นเหล็กหนานะ อันนี้เหล็กตันเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เหล็กตัน ส่วนอันนี้ก็เป็นเหล็กรู แต่ว่ารูหนามากนะฮะ ตัวนี้ก็ คือมันเป็นเหล็กซุป เป็นเหล็กซุปนั่นแหละ ซุปโครเมียม มันก็จะมีความหนักมากกว่าสแตนเลสเยอะเลย ซึ่งผมลองถือดูนี่ประมาณ 4-5 โลมีให้เห็นนะครับ ก็สำหรับรถ Yamaha นะ ผมจะเอามาใส่ไอ้ตัวคันนี้ผมนะ มาทุกคนเราก็แยกร่างมันออกมาแล้ว มันจะมีด้วยกัน2ตอนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดกับด้านหลังแล้วก็แผงข้างเฉียใช่พี่
ติดเองเลยเหรอ
ใช่ มันติดไม่ยากหรอกพี่
อ๋อแต่มันมีรูน็อตอยู่เนาะ
ใช่พี่มันเป็นรุ่นของมันเวฟก็มีพี่เวฟก็มี แต่มันแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งขันไอ้สี่ตัวนี้ให้มันแน่นนะ เพราะว่ามันต้องขยับไอ้ตัวเท้านี้ด้วย ผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเอาไปล็อกข้างในมันนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้จะขัน แต่ว่ามันจะล็อกได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> น่าจะได้ปะไอ้ข้างในเป็นเบอร์12นะทุกคน ส่วนไอ้ข้างนอกเป็นเบอร์13แปลกน็อตแปลกๆนี่เราก็แบบนี้เลย แต่อย่าลืมไอ้ตั้งไอ้ตัวนี้นะ ตั้งไอ้เป็นตัวนี้เป็นตัวขันเข้าหรือขันออกแล้วต้องลองดูก่อนมาขันเข้าไปเลยนะฮะติด มันติดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเราเอาตัวนี้ออก เรามาใส่แบบนี้มันจะไม่ติดเขี่ยเอ้ยได้แล้วทุกคน เอามือด้านซ้ายขันเข้านะครับ ขันตามเข็มนาฬิกา ถ้าเรารู้สึกว่าไอ้ตัวข้างหลังมันขันตามเราก็ไปปรับมันใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นตัวขันซ้ายขวานะ นี่เลย ตามจริงมันต้องรื้อไอ้ซุดสีตัวนี้ออกด้วยนะทุกคน แต่ผมขี้เกียจรื้อ ถ้ารื้อมันจะยาวทำแบบนี้ดีกว่า สรุปแล้วมันมีอยู่3ชิ้นนะทุกคนที่ประกอบกันนะ เดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้มาใส่ก่อน นี่เลย องศามันต้องเข้าๆกันนะครับ มันถึงจะเข้ากันได้ ไอ้ตัวนี้แหละมันจะเป็นสนิมก่อน เพราะว่ามันชักเข้าชักออกใช่ไหมไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นสนิมก่อน ถ้าอยากให้มันดีๆก็ ซื้อที่เป็นอลูมิเนียม เป็นเลส แต่ว่าอันที่มันเป็นเลสมันจะราคาแบบ น่าจะประมาณ 3,000 ขึ้นนะ ถ้ามันเป็นเลส แต่เราเป็นเหล็กซุป มันมีอยู่สามชิ้นนะทุกคน สามชิ้นประกอบกัน ต้องให้มันเข้ากันดีๆ แบบนี้น่าจะโอเคแหละ ตัวที่ต้องล็อกแน่นน่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ต้องล็อกแน่น เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเรามา ปิดไอ้ตัวนี้ดู เชี่ย เหล็กสไลด์มันสไลด์ยากว่ะ เห็นไหม มันสั้นเกินไปนะทุกคน หรือเปล่าวะ เวลาเราจะเติมน้ำมันอย่างนี้ประเด็น เพราะว่ามันต้องใช้การสไลด์ใช่ไหมล่ะ จะเติมน้ำมันมันต้องใช้การสไลด์ ถ้าสไลด์ผิดนี่ออกแบบนี้เลยนะ ชิ้นงานดีอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวสไลด์มันค่อนข้างที่จะ ตื้นไปนิดนึง เห็นไหม เราต้องกะระยะสไลด์ให้มันดีๆ ไม่งั้นมันก็จะหมุนออกไปหมด ใช่ มันต้องกะระยะสไลด์มันดีๆ ไม่งั้นมันก็จะหลุด นี่ทุกคนเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะเอาไปเก็บไว้นะครับ เผื่อได้ถอดออกถอดเข้า เผื่ออาจจะเอาตัวนี้ออก แต่มันมีประเด็นอยู่นิดนึง คือเวลาถอดเติมน้ำมัน ไอ้ตัวนี้มันสั้นเกินไปนะครับ พอมันสั้นเกินไป เวลาเราดึงไอ้ตัวนี้ออกมันก็จะหลุดออกจากกันนะครับ ก็ต้องสวมเข้าสวมออกใหม่ นี่แหละประเด็น ถ้าของหนักๆ สมมุติว่าของสัมภาระหนักๆใช่ไหม เราแบบถอยออกมาสุดๆ แล้วมันจะเปิดไอ้ตัวนี้ไม่ได้ คือมันต้องทำไอ้ตัวนี้ยาวกว่านิดนึง นี่คือปัญหาของไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ทุกอย่างดีหมด พวกเหล็กพวกอะไรก็แข็งแรงนะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าดี ไอ้ SSS Thailand น่าจะแบบว่า แข็งแรงทนทาน เพราะว่ามันมีขาค้ำ บรรทุกหนักได้อะ พูดง่ายๆ แต่มันจะมีปัญหาเวลาเราแบบสไลด์เติมน้ำมันอะ น่าจะมีปัญหา แต่ก็ถ้าเราไม่ได้บรรทุกอะไรหนักตอนเติมน้ำมันอะ มันก็ไม่มีปัญหานะครับ คือทางที่ดีเราต้องเติมน้ำมันให้มันเต็มถัง แต่ไอ้ตัว Yamaha Finn เนี่ยมันถังน้ำมันมัน 4 ลิตรกว่าเองนะ มันน้อยมากนะ ถ้าเป็นถังน้ำมัน 5 ลิตรหรือ 6 ลิตรเนี่ยมันก็แบบเติมเต็มถังแล้วก็จบ แต่ไอ้ 4 ลิตรนี่ผมวิ่ง 4 ลิตรนี่ผมวิ่งวันเดียวเองเนี่ยหมดถังเลยนะ <laughs> บอก โอเค จบการรีวิวแร็คท้ายราคา 2,500 รวมจัดส่งนู่นนั่นนี่ แล้วก็รวมค่ารถเสร็จ มันมีโปรโมชั่นลดอะนะ ของไอ้ค่ายแดงๆ ค่ายส้มๆ มันมีโปรโมชั่นลดก็เหลืออยู่ 2,100 ตอนนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อเอานะครับ ในแอปส้ม เป็นแร็คท้ายแบบแข็งแรงมาก โคตรแข็งแรงอะบอก <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่หรอก ถ้าด้านหน้าไปได้ ด้านหลังก็ไปได้ แต่ผมจะกลับหัวน็อตใหม่อยู่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเอาเข้าไม่ได้ โอเค บ๊ายบาย